Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปรากฏของกลุ่มดาวฤกษ์ค่ะ สอนโดยคุณครูพัชรินทร์ชัยเลิศ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด ดาวบนท้องฟ้า นักเรียนคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปรากฏของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ ซึ่งตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ก็คือ ใช้แผนที่ดาวระบุตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้า และอธิบายแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าในรอบปีค่ะ ค่ะนักเรียนคะ จากชั่วโมงก่อนนะคะที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดาวฤกษ์และดาวเคราะห์กันไปแล้วนะคะ นักเรียนก็พอจะจำแนก ลักษณะของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ที่แตกต่างกันออกได้แล้วนะคะ ซึ่งคุณครูก็ขอสรุปให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดาวฤกษ์นะคะก็จะเป็นดาวที่ เป็นดาวที่มีแหล่งกำเนิดแสงนะคะ เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง มองเห็นเป็นจุดสว่างมีแสงระยิบระยับนะคะ และกระพริบตลอดเวลา ตัวอย่างดาวฤกษ์นะคะ ในระบบสุริยะก็เช่นดวงอาทิตย์นะคะ หรือในจักรวาลก็เช่นดาวเหนือค่ะ ส่วนดาวเคราะห์นะคะ นักเรียนก็คือดาวที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงค่ะ เป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองต้องรับแสงจากดวงอาทิตย์หรือดาวฤกษ์ดาวฤกษ์ดวงอื่นๆนะคะ มองเห็นเป็นแสงสว่างนิ่งคงที่ไม่กระพริบนะคะ ตัวอย่างดาวเคราะห์ที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ ในระบบสุริยะก็เริ่มตั้งแต่ดาวพุธนะคะ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของดาวเคราะห์นะคะ ที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ต้องรับแสงจากดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ในระบบสุริยะนะคะ อันนี้คุณครูก็ขอจำแนกความแตกต่างระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ ซึ่งคุณครูหวังว่านักเรียนก็จะสามารถจำแนกความแตกต่างระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ออกจากกันได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้านะคะ ซึ่งเมื่อเราสังเกตดาวบางกลุ่มนะคะ แล้วเราลองลากเส้นเชื่อมโยงระหว่างดาวฤกษ์แต่ละดวงเข้าด้วยกันแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตว่าโดยใช้เราจะต้องใช้จินตนาการของเราเข้าร่วมในการดูกลุ่มดาวบนท้องฟ้าด้วยนะคะ เราก็จะพบว่ากลุ่มดาวฤกษ์แต่ละกลุ่มนะคะ มีรูปร่างแตกต่างกันออกไป ซึ่งดาวฤกษ์แต่ละกลุ่มจะมีการเรียงตัวของดาวฤกษ์อย่างคงที่นะคะ จึงทำให้มีรูปร่างเหมือนเดิมทุกคืน ตัวอย่างนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ ดังภาพนะคะ ยกตัวอย่างภาพที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น กลุ่มดาวฤกษ์ก็คือมีชื่อว่ากลุ่มดาวนายพรานนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดาวฤกษ์หลายๆดวงนะคะ ประกอบกันอยู่บนท้องฟ้านะคะ เกาะกลุ่มกัน ก็จะเห็นเป็นรูปของนายพรานนะคะ รูปที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มของดาวฤกษ์ที่มีชื่อว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะก็จะมีการรวมกลุ่มของดาวฤกษ์นะคะ ซึ่งจะเรียงกลุ่มเรียงตัวกันอย่างคงที่อย่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีส่องแสงกระพริบ ระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้านะคะ ถ้าเราใช้จินตนาการดูเราก็จะมองเห็นรูปที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปของกลุ่มนายพราน รูปที่สองก็จะเป็นกลุ่มของดาวหมีใหญ่ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ เราสามารถมองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์ขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออกนะคะ และตกลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตก เช่นเดียวกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งเกิดในกลางวันนะคะ ซึ่งกลุ่มดาวฤกษ์นี้นะคะ ก็จะมีการขึ้นและ รับขอบฟ้าไปในตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งกลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆนะคะ จะมีเส้นทางการขึ้นและตกตามเส้นทางเดิมทุกคืนเลยนะคะ นักเรียนลองไปสังเกตดูบนท้องฟ้าหลังจากที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมาขออธิบายการใช้แผนที่ดาวนะคะ ในการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้แผนที่ดาวแบบหมุนนะคะ ดังตัวอย่างในภาพนี้นะคะ เพื่อประกอบ การศึกษากลุ่มดาวบนท้องฟ้านะคะ การสังเกตเพื่อบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ เราสามารถทำได้โดยการใช้แผนที่ดาวแบบหมุนนะคะ ซึ่งจะบอกชื่อตำแหน่งของกลุ่มดาวเป็นมุมทิศและมุมเงยได้ค่ะ ส่วนประกอบนะคะ แผนที่ดาวที่นักเรียนจะเห็นในภาพนะคะ ก็จะมีหนึ่ง ชื่อกลุ่มดาวต่างๆในแผนที่ดาวนะคะ มีการบอกวันที่และเดือนที่เราจะดูกลุ่มดาวบนท้องฟ้านะคะ มีการแสดงเส้นค่ามุมเงยค่ะ มีการแสดงเส้นค่ามุมทิศนะคะ ให้รู้รู้ทิศต่างๆที่ดาวฤกษ์ต่างๆอยู่ด้วยนะคะ มีตัวเลขบอกเวลา เราสามารถระบุเวลาได้นะคะว่าเราจะดูดาวในช่วงเวลาไหนนะคะ มีสัญลักษณ์บอกอันดับความสว่างนะคะ ว่ากลุ่มดาวฤกษ์นี้มีความสว่างมากน้อยแค่ไหนนะคะ และสัญลักษณ์อื่นๆที่จะอยู่ด้านท้ายแผนที่นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของแผนที่ดาวนะคะ ที่นักเรียนสามารถมาใช้ประกอบในการดูดาวบนท้องฟ้าในกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าตอนกลางคืนได้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ การบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์โดยใช้แผนที่ดูดาวนะคะ ก็จะมีวิธีการหรือขั้นตอนต่างๆ ไม่ยากเลยนะคะ ก็จะมีหนึ่งก็คือหมุนแผนที่ดาวให้ตรงกับวันที่และเดือน และตรงกับวันเวลาที่เราต้องการดูดาวในคืนนั้นๆด้วยนะคะ สองก็คือเมื่อต้องการดูดาวด้านทิศเหนือ ให้ใช้แผนที่ดาวด้านทิศเหนือ แล้วเราก็หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นทางทิศตะวันตกค่ะ ด้านขวามือก็จะเป็นทางทิศตะวันออกค่ะ ข้อสาม ให้นักเรียนยกแผนที่ดาวขึ้นเหนือศีรษะนะคะ ใช้ให้ทิศของแผนที่ดาวตรงกับทิศของท้องฟ้าจริง แล้วมองแผนที่ดาวตามทิศและค่ามุมเงยที่ระบุไว้ในแผนที่ดาวนะคะ ให้เรียบร้อย และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ มองท้องฟ้าจริงเปรียบเทียบกับแผนที่ดาวดูนะคะ ว่ากลุ่มดาวที่อยู่ในแผนที่ดาวกับบนท้องฟ้าที่เราดูณช่วงเวลานั้น มันจะตรงกันหรือไม่นะคะ ก็ลองไปสังเกตดูนะคะ โดยใช้แผนที่ดาวประกอบการดูดาวบนท้องฟ้าตอนกลางคืนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ นักเรียนดูในภาพที่ตัวอย่างนะคะ การกำหนดค่ามุมทิศและการประมาณค่าของมุมเงยนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าจากภาพนะคะ เด็กผู้ชายตรงนี้ยืนอยู่ตรงกลางนะคะ มุมทิศก็คือ ทิศเหนือนะคะ ที่มีค่ามุมทิศ เริ่มที่ศูนย์องศานะคะ หรือสามร้อยหกสิบองศานะคะ ส่วนในภาพนี้นะคะ ทิศเหนือจะเริ่มที่ศูนย์องศานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะวนไปตามเข็มนาฬิกานะคะ ไปตามเข็มนาฬิกาปุ๊บก็จะเจอทิศตะวันออกนะคะ ตามแนวเส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกก็จะมีค่ามุมทิศอยู่ที่ดูตามภาพนะคะ ก็จะมีค่ามุมทิศอยู่ที่เก้าสิบองศา หลังจากนั้นนะคะ เราก็หมุนไปตาม เส้นขอบฟ้านะคะ ไปตามเข็มนาฬิกา อีกเก้าสิบองศานะคะ เราก็จะเจอ ทิศใต้นะคะ ซึ่งมีค่า มุมทิศอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกาอีกนะคะ เป็นไปตามลักษณะเส้นขอบฟ้านะคะ อีกเก้าสิบองศา เราก็จะเจอทิศตะวันตกนะคะ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบองศาค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะของการอ่านค่ามุมทิศนะคะ เราจะเริ่มที่ศูนย์องศา แล้วก็วนไปตามเข็มนาฬิกา เราก็จะได้ทิศทั้งสี่ทิศนะคะ เราเรียกว่ามุมทิศค่ะ ส่วนนะคะมุมเงยนะคะ เราก็จะ มองที่จุดที่เรามองดาวอยู่ที่ตรง กับระดับสายตาของเรานะคะ หรือเราเรียกว่าเส้นขอบฟ้าดังภาพนะคะ เส้นขอบฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ เส้นขอบฟ้านะคะ มุมเงยจะมีค่าประมาณเริ่มต้นที่ศูนย์องศานะคะ แต่ถ้ามอง เห็นดาวปรากฏอยู่ตรงเหนือศีรษะพอดีนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ จุดเหนือศีรษะหรือเรียกอย่างว่าจุดยอดฟ้าหรือจุดจอมฟ้านะคะ เราก็จะ ประมาณการได้เลยว่า มุมเงยมีค่าเท่ากับเก้าสิบองศานะคะ อยู่ตรงนี้จุดเหนือศีรษะนี้ก็จะเราจะเห็นว่ามันตั้งฉากกับศีรษะเราพอดีนะคะ มันจะมีค่าตั้งแต่เส้นขอบฟ้าไปตั้งแต่เส้นขอบฟ้าศูนย์องศาขึ้นไปนะคะ จนถึงจุดเหนือศีรษะก็จะได้ที่เก้าสิบองศาพอดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาทิศโดยใช้เข็มทิศนะคะ ในการหาทิศต่างๆนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการหาทิศโดยใช้เข็มทิศนะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งคือวางหรือถือเข็มทิศไว้นะคะ ให้อยู่ในพื้นราบนะคะ สองก็คือหมุนเข็มทิศให้หัวลูกศรนะคะ หัวลูกศรตรงนี้นะคะ ทับกับตัวอักษรก็คือ N ก็คือเป็น ตัวแทนของทิศเหนือนะคะ โดยหันหน้าไปทางทิศเดียวกับตัวอักษร N ก็คือทิศเหนือก็จะทำให้เราทราบทิศต่างๆนะคะ ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ด้านหลังของเราก็จะเป็นทิศใต้นะคะ แล้วถ้าเรายก มือขวาขึ้นมาทิศนั้นก็จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ แล้วถ้าเรายกมือซ้ายขึ้นมา เรามันก็จะเป็นทิศตะวันตกนะคะ ในกรณีที่เราหันหน้าเข้าหาทิศเหนือนะคะ นี่ก็คือการหาทิศโดยใช้เข็มทิศก็จะทำให้เรารู้ทิศต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งแปดทิศเลยนะคะ เราก็จะ ได้เห็นลักษณะกลุ่มดาวที่อยู่ทางทิศต่างๆได้อย่างชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการหาค่าของมุมเงยนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์มือนะคะ วิธีการประมาณค่ามุมเงยของวัตถุบนท้องฟ้านะคะ มีวิธีการหาต่างๆได้ดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือ นักเรียนจะต้องยืนอยู่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นจะสังเกตดูดาวได้นะคะ นักเรียนก็จะประมาณค่ามุมเงยโดยการเหยียดแขนออกไปให้สุดให้ตรงกับระดับสายตาของเรานะคะ สองก็คือหลับตาข้างหนึ่งนะคะ แล้วใช้ตาอีกข้างหนึ่งเล็งไปที่ปลายมือนะคะ สามก็คือกางนิ้วมือให้มีความกว้างพอดีกับขนาดของมุมเงยที่ต้องการวัดนะคะ ยกตัวอย่างนะคะที่สัญลักษณ์มือที่แทนค่าองศาค่ามุมเงยนะคะ ก็คือนิ้วก้อยนะคะ หนึ่งนิ้วนะคะ ชูขึ้นมานี้ความกว้างของ หัวนิ้วก้อยนี้นะคะ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งองศานะคะ ถ้าเป็นนิ้วโป้งนะคะ ก็จะมีค่าที่ สองจุดห้า องศา นะคะ ถ้าเป็นนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะ รวมกันแล้วก็จะได้ค่ามุมเงยอยู่ที่ประมาณ ห้า องศานะคะ ถ้าหนึ่งกำมือนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ องศานะคะ แต่ถ้าเป็นระยะห่างระหว่างนิ้วก้อยกับนิ้วชี้นะคะ ก็จะมีค่าอยู่ที่ สิบห้า องศานะคะ และอันสุดท้ายนะคะ ก็คือระยะห่างตั้งแต่ หัวแม่มือนะคะ ไปจนถึงนิ้วก้อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของมือนะคะ ที่ใช้ในการประมาณค่ามุมเงยของดาวที่เราจะสังเกต บนท้องฟ้านะคะ โดยใช้ค่าประมาณการสามารถรวมกันได้ไปจนถึงดวงดาวที่เราจะสามารถวัดค่ามุมเงยที่เราต้องการดูได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปรากฏของกลุ่มดาวฤกษ์กันไปแล้ว โดยใช้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นการ ใช้เครื่องมือแผนที่ดูดาวนะคะ การใช้เข็มทิศหรือการหาค่ามุมเงยของดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ ที่ได้รับนะคะ ไปใช้ดูดาวบนท้องฟ้าได้นะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบให้ได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยนะคะ เจอกันชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน